บรรยากาศตอนเช้าดีมาก แล้วเราก็จะไปเดินตลาดเช้าเทิดไทยกันครับ โอเคครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ตลาดเช้าเทิดไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตลาดเทิดไทยตอนเช้าตอนนี้เวลา6:30ตอนเช้านะครับหมอกเต็มเลย สวยงามครับ ดูครับ ตลอดเส้นทางก็จะมีหมอกนะครับ สวยงามมากโอเคครับเดี๋ยวถึงนู่นเราก็ไปดูที่ตลาดเช้ากันนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็เดินทางมาที่ตลาดเช้าเทิดไทยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะว่ามีอะไรบ้างนะตลาดเช้าเทิดไทยนะครับ
ลงแล้ว
ครับตลาดเช้าเทิดไทย ตลอดเส้นทางก็จะมีของขายเรื่อยๆเลยครับ มีผักมีอะไรของกินเยอะแยะไปหมดเลยครับตลาดเช้าเทิดไทยนะ เราก็จะเดินหาของกินครับเราก็จะเดินไปต้นทางแล้วเดี๋ยวเดินย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ ซาลาเปาลูกใหญ่มาก โอ้โหสวยค่ะ เล่น หน่อไม้งามมาก ดูหน่อไม้ ว่าไง ไหนเอาทำบ้านไง แล้วก็เดินมาถึงปลายทางแล้วนะครับก็ตลาดเช้าของเทิดไทยก็มีประมาณนี้
มามี่ไปคือไปขบ ไปคือไปขบ
นี่มาแล้ว
ไปขบ
ดูลูกสาว ขี่คอขี้เกียจเดินเนี่ยขี้เกียจเดินเนี่ยหัวโป๊กเนี่ย อย่างนี้เนี่ย คนขี้เกียจเดินเนี่ย เล่นหวยเขาขี้เกียจเดินเนี่ยมาเดินตลาดก็มาขี่คอเนี่ย คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ เช้า เป็นร้านเต้าหู้เต้าหู้ทอด
เอาถามไหมคะ
หัวโป๊ก
จะลงแล้วเหรอลูก ลูกจะลงแล้วเหรอ
คืออะไรอ่ะ เป็นไขมันเลย
ใช่เขาเป็นวุ้นเจลลี่
มันคืออะไรอ่ะ
เจลลี่หัวหมูหรือว่า
เป็นขา
ขาหมู
ขาหมูอ๋อ มันเย็นแล้วมันก็เป็นวุ้น
เอาข้าวเหนียว
จะเป็นขาหมูนะ ก้อนวุ้นเลยอะขาหมู นี่มาทำฟันก็คิวเต็มเนาะไม่ได้ทำเนาะก็มาตลาดเช้าของเทิดไทย เรียน หันมาหาป้า ครับหมูปิ้งตอนเช้า ข้าวน่ากินมาก มันยำอะไรนะผักเขียวเหรอ ยำผัก
เอา40ก็ได้ เอาสองไม้
น่ากินมาก โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับตลาดเช้าเทิดไทยนะแต่ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับได้ของมาเต็มเลยนี่ครับ ก็ได้ของกินเต็มนะเช้านี้ก็ไม่ได้พาลูกทำฟันนะคิวทำฟันเต็มนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะโอเคครับก็จากตลาดตรงนี้ไปแล้วเนาะโอเคครับ ก็เข้าบ้านกันครับ ก็ไม่รู้จะได้ทำฟันเมื่อไหร่นะลูกชาย จะเดินกลับบ้าน ก็ประมาณนี้ครับตลาดเช้าเทิดไทยนะครับ ก็ของขายมากมายนะครับ มาเที่ยวมา ซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ครับ ที่นี่ก็มีชาวบ้านมาขายผักขายปลาขายเนื้อขายอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยฮะก็มาที่นี่ได้นะครับ ตอนเช้าเนาะเวลาเปิดก็6โมงเช้าจนถึง9โมงนะตลาดเช้าเทิดไทยนะครับ มาได้นะครับณจุดนี้นะก็ตลอดทางเส้นทางถนนก็จะมี พ่อค้าแม่ค้ามานั่งขายของแผงลอยกันเยอะมากนะมาได้ครับ บรรยากาศดีครับบนดอยครับที่ตลาดดอยแม่สลองนะ